สวัสดีครับ ผมอนุวัฒน์จัดให้นะครับผมวันนี้เรามาส่งมอบรถกันไกลถึงอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาเลยนะครับ อันนี้ลูกค้านะครับ คุณคมสันนะครับผม ทำไมคุณคมสันถึงเลือกใช้รถอีซูซุครับน้องแนะนำเพื่อนๆที่ดูในเพจอยู่ได้เลยครับผม
ก็ชอบส่วนตัวครับ
ชอบส่วนตัวเนาะ
ชอบส่วนตัวครับใช้
แล้วก็ดูมาหลายที่แล้วนะครับ
ดูมาหลายที่แล้ว
ทำไมถึงเลือกของเพจของผมครับ ของแถม
ของแถมเยอะ
โปรโมชั่นอะไรต่างๆเนาะ
ครับโปรโมชั่นดีครับของแถมเยอะ
แล้วก็มาส่งให้ถึงที่บ้านด้วยเลยนะครับผมส่วนตัวนี้ก็ได้เข้าโครงการโปรหมีหมีด้วยนะครับผมตัวนี้
ครับ บริการดี
อันนี้มาจากลูกค้าคุณแนะนำนะครับผม ไม่ต้องกลัวนะครับว่าใครจะแนะนำมานะครับ เพราะว่าเราบริการอย่างดีนะครับ ผมไม่ต้องกลัวว่าคนแนะนำจะได้มากได้น้อยนะครับ ผมเพราะว่าอันเนี้ย เช็คมาหลายที่แล้วนะครับ ผมแต่ว่าผู้แนะนำได้แนะนำมาต่อก็ยังได้โปรโมชั่นที่ดีๆอยู่นะครับ ผมแล้วก็มาส่งถึงที่ อันนี้ลองพูดความในใจให้แบบคนที่ยังตัดสินใจอยู่ว่าซื้อรถทางเพจเนี่ยมันได้จริงหรออะไรไหมเพราะว่าอันนี้คือซื้อเงินสดด้วยนะครับผมลองดูว่าไม่ต้องกลัวหรือว่าซื้อได้ยังไงลองแนะนำได้เลยครับ อันนี้พูดได้เลย
อ๋อซื้อทางเพจไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าบริการมีทุกอย่าง
เนาะ
ส่งถึงที่ครับ
แต่ก็เช็คนิดนึงเพราะตอนนี้มีมิจฉาชีพเยอะนิดนึงนะครับผม
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวยังไงก็ตามนะครับผมถ้าเดือนนี้จะมีส่งมอบรถอีกหลายที่นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคอยติดตามอัปเดตในเพจ อีซูซุ ได้เลยนะครับ เดี๋ยวยังไงวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันครับครับ